มาพูดคุยกันนะครับกับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนจาก Ausiris Futures อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณจรณเวทครับ
สวัสดีครับคุณเจรติครับ
ครับเมื่อเช้าเปิดตลาดมานะครับตลาดมีการเคลื่อนไหวปรับตัวลงไปในแดนลบนะครับก่อนที่จะมี rebound ขึ้นมาในช่วงสั้นๆกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้เป็นยังไงดีครับ
ครับของในตัว Set ห้าสิบ เองนะฮะก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมนะฮะทั้งตลาดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตลาดฝั่งยุโรปเองสหรัฐอเมริกาเองรวมทั้งภาพรวมของเอเชียนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่นะฮะก็ปรับตัวลดลงนะฮะส่วนหนึ่งก็กระแสในเรื่องของการคาดการณ์ในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะฮะในแง่ของ บ้านเราเองนะฮะก็ต้องบอกว่า ในแง่ของ fund flow นะฮะของทุนต่างชาติเนี่ยก็เป็นในลักษณะของการลดน้ำหนักการลงทุนเช่นเดียวกันนะสังเกตเห็นว่านะครับเมื่อวานนี้มีการขายในตลาดหุ้นเนี่ยพันกว่าล้านนะฮะแล้วก็ทำ net นะฮะ short position ในส่วนของ Set ห้าสิบ Future เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะประมาณ เจ็ดพัน กว่า contract นะฮะบวกกับการขายในตลาดพันธบัตรด้วยนะฮะรอบนี้นะฮะเท่าที่เราสังเกตเห็นนะฮะการเน็ตฝั่ง short โอ ไอ ก็บวกเพิ่มขึ้นมาสูงทีเดียวนะฮะประมาณ เกือบเกือบ ห้าพัน contract นะครับในขณะที่ในฝั่งของจีนเองฮะตัวเลข ซี พี ไอ เมื่อเช้านี้ฮะก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ฮะก็ยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะสะท้อนว่าในภาพนะตอนนี้ของจีนนะเศรษฐกิจก็ยังไม่น่าที่จะฟื้นได้ไวมากนักนะฮะก็สะท้อนมาในส่วนของตัว Set ห้าสิบ ด้วยนะที่นะฮะโดยภาพรวมนะฮะยังมองว่านะครับมีโอกาสที่จะ ลงได้ต่อนะฮะเมื่อวานปิดที่ระดับเก้าร้อยกับอีกสามจุดนะครับก็ ยังไม่สามารถที่จะมีแรง rebound ได้ได้แรงๆสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่เราเห็นนะฮะอย่างในกรณีณตอนนี้นะก็เป็นเพียงการ rebound ในภาพระยะสั้นๆแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของกลยุทธ์การเทรดนะครับนักลงทุนที่ hold short เอาไว้ก็แนะนำให้ยัง hold short เหมือนเดิมนะฮะ stop loss อยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบห้าจุดนะฮะอันนี้คือนักลงทุนที่เทรดที่สามารถที่จะ hold position ข้ามคืนได้นะครับในขณะที่ภาพการเทรดระยะสั้นภายในวันสำหรับซีรีส์ Z เองนะครับมีแนวต้านครับแปดร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็เก้าร้อยจุดแนวรับแปดเก้าศูนย์และแปดแปดห้านะฮะณวินาทีปัจจุบันบนกระดานนี้เลยนะครับอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบสามจุดนะครับช่วงเช้าไปทำไฮแปดร้อยเก้าสิบห้าแล้วไม่สามารถที่จะฝ่าด่านแนวต้านตรงนั้นไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเห็น rebound เล็กๆนะตรงนี้นะฮะภาพระหว่างวันนะฮะก็จะเป็นจังหวะในการเข้า short ในภาพระยะสั้นได้นะครับเป้าหมายแปดเก้าศูนย์ แปด แปด แปดแปดห้านะครับเพื่อทำกำไรครับ
ครับตอนนี้คนที่ยังไม่มีสถานะนี่จังหวะนี้เข้าไปเปิดสถานะ short ได้เลยไหมครับ
ก็สามารถทำได้ครับเพราะเท่าที่เราสังเกตเห็นนะตอนนี้มีลักษณะของการ rebound ได้บ้างเล็กน้อยครับ
ได้ครับมาดูกันต่อที่ราคาทองคำกันบ้างนะครับล่าสุดราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงจากแรงกดดันค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่าขึ้นมานะครับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำเป็นยังไงครับ
ครับสำหรับราคาทองคำเองนะฮะก็ยังได้รับกระแสนะฮะของการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับราคาทองคำก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะฮะเมื่อคืนนี้มีลักษณะของการ rebound ได้บ้างครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าตัว dollar index เนี่ยมีลักษณะของการเทขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับแต่ต้องบอกว่าแนวโน้มหลักของตัว dollar index นะครับยังมีโอกาสที่จะแข็งค่าต่อขึ้นไปได้นะรอบนี้อาจจะไป test high แถวๆหนึ่งร้อยก็ได้นะฮะนั่นหมายความว่าในส่วนของราคาทองคำนะครับณวันนี้ที่เราเห็นมีการ rebound ตัวมาบ้างเล็กน้อยนะฮะก็อยากที่จะให้ดูนะฮะในระดับแนวต้านคือแถวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญและ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีกห้าเหรียญนะครับถ้าสมมุติว่าเราเห็นการ rebound ตัวนะครับก็สามารถที่จะไปเปิด short ได้นะครับแล้วก็เป้าหมายนะฮะทำกำไร หนึ่งพันแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นะครับแต่นะครับในทางตรงกันข้ามนะฮะมาดูในเรื่องของค่าเงินบาทนิดนึงนะครับในเรื่องของค่าเงินบาทต่อกันไปเลยนะฮะล่าสุดตัว
ครับ
spot อยู่ที่ สามสิบห้าบาทแปดสิบหก สตางค์นะครับเมื่อวันที่หกที่ผ่านมานะครับ ราคา end of day นะของค่าเงินบาทเนี่ยสามารถที่จะทะลุผ่าน สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบ ขึ้นมาได้นะครับนั่นหมายความว่านะครับก่อนหน้านี้นะฮะที่ทำที่เราแนะนำให้อยู่ฝั่ง short ในส่วนของ ยู เอส ดี Future นะตอนนี้กลับมาอยู่ฝั่ง long position นะครับสำหรับ ยู เอส ดี นะฮะในแง่ของการผสมกลยุทธ์กันนะฮะระหว่างเอ่อ Gold Future นะครับกับตัว ยู เอส ดี นะฮะในส่วนของ Gold Future เนี่ยเราแนะนำให้ short นะแต่ค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาสวนทางอีกแล้วนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากที่จะได้กำไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะฮะในการทำ short Gold Future ก็ต้องมาลอง ยู เอส ดี Future ควบคู่ไปกันด้วยครับ
ครับสำหรับ Gold Futures เองเราเห็นระยะสั้นมีการดีดตัวขึ้นมาแต่ระยะกลางระยะยาวนี่ยังคงเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
ในภาพของ ยู เอส ดี Future นะฮะ ต้องบอกว่าในภาพระยะสั้นและระยะกลางหลังจากที่เบรก สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบ เรามองว่ามีโอกาสอ่อนไปต่อได้ แต่ในภาพใหญ่นะครับเขาต้อง สามารถที่จะผ่านบริเวณ สามสิบหกบาทยี่สิบห้า ขึ้นไปให้ได้ครับผมถึงจะมองว่าภาพใหญ่เปลี่ยนหรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับต้องทะลุนิวไฮไปเลยครับเบรก สามสิบหกบาทหกสิบสี่ ที่เขาเคยทำไฮไว้ในรอบก่อนหน้านี้นะถึงมองภาพใหญ่เนี่ยเปลี่ยนไปเลยครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณจรณเวทครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็เป็นคำแนะนำนะครับจากคุณจรณเวทศักดิ์ศรีจาก Ausiris Futures ถึงทั้งเรื่องของ Set ห้าสิบ นะครับทองคำรวมไปถึงค่าเงินบาทในช่วงนี้ด้วยที่ต้องจับตากันกับเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐที่อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับมาติดตามกันต่อครับกับความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจในประเทศนะครับเป็นประจำ